นะคะหนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะทักทายผู้ชมนะคะทุกแอปพลิเคชันนะคะที่ติดตามช่องเรากันอยู่เป็นประจำอย่าลืมกดติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะและวันนี้ค่ะพาผู้ชมมาเที่ยวงานสมาคมชาวใต้สมุทรปราการที่จังหวัดสมุทรปราการแถวแถวแถววัดตำรุนั่นเองนะคะผู้ชมคะแล้วก็ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะมาเที่ยวชมงานว่าภายในงานมีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับร้านค้าที่มาออกบูธนะคะแล้วก็บรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรตามมาชมกันเลยนะคะมาเลยค่ะนี่เลยคุณผู้ชมค่ะ ตรงทางเข้างานนะคะก็จะมีบูธของขาย จะเป็นในเรื่องของระบายสีนะคะ เรียกได้ว่าพาลูกพาหลานมาเที่ยวกันได้มานั่งระบายสีกันได้และงานของเรานะคะอยากจะบอกว่าเปิดโอเพนนะคะให้ทุกคนได้เข้าชม งานของเรานะคะมีฟรีคอนเสิร์ตทุกค่ำคืนค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นค่ำคืนนี้ค่ำคืนวันที่แปดธันวาคมนะคะพบกับศิลปินวงแฮมเมอร์แล้วก็ในวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายของงานนะคะวันที่เก้านะคะก็จะมี ท่านพลตำรวจเอก สุรเชษฐ์หักพานนะคะซึ่งเป็น นายกสมาคมชาวปากใต้มาเป็นประธานพิธีเปิดงานในวันพรุ่งนี้อย่างเป็นทางการนะคะคุณผู้ชมคะวันที่เก้าอย่าลืมอย่าลืมอย่าพลาดกันงานนะคะตั้งอยู่ใกล้ๆวัดตำรุนะคะ วัดตำรุค่ะก็เปิด จี พี เอส มาเลยว่า วัดตำรุก็ได้เพราะว่าสถานที่จัดงานของเราอยู่ใกล้ๆกันนะคะกับวัดตำรุนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะสถานที่จอดรถสะดวกสบายมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณชูซ่าซูมไปใกล้ๆเลยซูมไปใกล้ด้านหลัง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 เลย ซูมใกล้ๆสถานที่จอดรถของเรากว้างขวางสะดวกสบายค่ะซูมใกล้ๆเลยชูซ่าจ๋าโอเค ซูมมาใกล้อีกนิดหนึ่งใกล้อีกนิดหนึ่งซูมซูมใกล้อ่าซูมใกล้อ่า นี่ค่ะเอาละค่ะชูซ่า เราเข้าไปข้างในดีกว่าค่ะชูซ่าจ๋า ดีกว่าค่ะ มา นี่มาระบายสีกันก่อนเลยร้านนี้เลย อยู่ตรงทางเข้างานเลยนะคุณผู้ชมค่ะ นี่ ค่ะสำหรับท่านใดที่ไม่มีบัตรก็ไม่เป็นไรนะคะสามารถเข้าเที่ยวชมงานได้เช่นกันนะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้ยนะคะเรียกได้ว่า อาหารมีให้เลือกซื้อรับประทานกันเยอะเลยบางคนยังไม่รู้นะคะว่าเอ๊ะเอ่อเป็นงานภายในหรือเปล่าเอ๊ะเป็นงานของสมาคมชาวใต้สมุทรปราการเฉพาะคนใต้หรือเปล่าไม่ใช่นะคะบอกบอกต่อด้วยนะคะว่าไม่ใช่ค่ะแล้วก็ฟรีคอนเสิร์ตทุกค่ำคืนเลยอย่างค่ำคืนนี้พบกับศิลปินวงแฮมเมอร์นะคะและวันพรุ่งนี้พบไก่กะละมังนะคะพร้อมรำวงย้อนยุคมันแน่นอนคุณผู้ชมค่ะตามมานะคะมาเที่ยวกันนะพาลูกพาหลานพาครอบครัวมาเที่ยวกันนะคะมาเลยค่ะ มากันต่อเลย อ่าตอนนี้ก็เป็นของเล่น อ่าบรรยากาศแบบงานวัดย่อมๆนะคุณผู้ชมค่ะโอ้สุดยอด มีปลาโป่งมียิงปืนนะสุดยอดยิงตุ๊กตา นะโอเค ยิงก็ละยิงได้ก็รับไปเลยเฮ้ยสุดยอด ย่อย่อย่อ นี่ เฮ้ยเฮ้ยโยโย่ มันมากคุณผู้ชมอ่าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่นี่เลยร้านหมึกย่างนี่ อ่านะคะ เราไปกันต่อคุณผู้ชมคะ ร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้าน ขายลูกชิ้นระเบิดนะฮะ นี่ค่ะก็แวะหาซื้อของอ่าของกินมากมายเลยแล้วไปนั่งทานที่มุมโน้นเลย หน้าเวทีเวทีใหญ่มากซูมหน่อยช่วยซ่าซูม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 เวที โอ้ยเวทีใหญ่มากคืนนี้นะคะคุณจะได้พบกับ ฟรีคอนเสิร์ตแฮมเมอร์ค่ะเย้ ค่ะคุณผู้ชมคะ ข้อแรงตายนะคะพอดีว่าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ลาน ขนมจีนน้ำยาใต้นะคะที่งานชมสมาคมชาวใต้สมุทรปราการนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะนะคะเราอยู่ที่ครัวชะอวดนะคะถ้าพี่น้องมาเที่ยวงานนะคะวันพรุ่งนี้นะคะคือวันที่เก้าวันสุดท้ายของงานนะคะอย่าลืมมานะคะนี่เลยมาเลยนะคะที่ครัวชะอวดเลยนะคะนมจีนน้ำยาใต้นะคะจากชมรมชาวใต้บางนากรุงเทพนะคะนี่ค่ะพี่น้องจ๋ามีโอ้โหนี่เรียกว่าค่ายดีมากเลยพี่น้องจ๋าลอยลอยมีแกงไตปลานี่แกอีหมดแล้ว นะค่ายถ้าค่ายตั้งแต่โอ้ตั้งแต่วันเย็นแล้วนะนี่อีหมดแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยนะแล้วก็มีแกงส้มนะคะมีแกงส้มมีแกงเอ่อมีแกงไก่ชื่อซ่าซูมใกล้ๆแกงไก่อ่า ซูมแกงไก่นะฮะแกงส้ม นี่นะฮะแล้วก็แกงไตปลานะทางด้านนี้นะ อ่าจะหมดแล้วจะหมดแล้วคุณผู้ชมโอ้ยจะหมดแล้วอันนี้น้ำยาน้ำยาน้ำยาก็จะหมดแล้วเช่นกันโอ้นะอันนี้ก็ จะเป็นในเรื่องของอันนี้แกงอะไรแกงไตปลา ไตปลาไตปลา อาจารย์จ้ามาส่งวันนี้แกงไก่ อ่านี่ไก่ แกงไก่อ่า เดี๋ยวเราจะไปถ่ายพี่ๆศิลปินแฮมเมอร์นะคะวันนี้พบกับฟรีคอนเสิร์ตพี่ศิลปินแฮมเมอร์กำลังจะขึ้นเล่นแล้วนะคะแต่เราก็จะโปรโมทร้านนี้เลยนะคะเพราะว่าร้าน ขนมจีนนะคะครัวชะอวดเนี่ยสุดยอดมากของพี่ใต้เองนะฝากด้วยนะคะผู้ชมค่ะนะฝากด้วยนะคะพี่น้องจ๋าต่อเช้านะคะยังยังมีโอกาสดีว่าโอกาสได้มาชิมนะคะของลอยๆนะคะอาหารลอยๆจาก ปากใต้นะคะนี่ค่ะกับขนมจีนน้ำยาใต้นะคะก้องครัวชะอวดนะคะก้องพี่ใต้นั่นเองนะคะแล้วก็มาชมฟรีคอนเสิร์ตกันได้พรุ่งนี้นะพบไก่กะละมังนะคะเพราะแล้วก็ เรียกว่ารำวงย้อนยุคนะคะชมฟรีนะแล้วก็ไปสามารถที่จะซื้อของกินเหล้านี้นะคะไปนั่งกินด้านหน้าเวทีได้เลยไม่ได้มีแค่นมจีนนะคะมีอีกเยอะค่ะพี่น้องจ๋าของกินก็เยอะแยะเลยนะคะพี่น้องค่ะก็มานั่งซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็ไปนั่งกินกันได้หน้าเวทีนะคะชมฟรีคอนเสิร์ตนะคะแล้วก็ เอ่อยังมีบรรยากาศนะคะของส่วนเด็กเล่นจะเป็นของเด็กเล่นอะไรพาลูกพาหลานมาเที่ยวได้นะคะเออนะคะของฝากนะจากสมาคมชาวใต้สมุทรปราการนั่นเองนะคะโอ้นี่มาสัมผัสสุดยอดเหรอสักทีอ้าวพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
เจะชาครับ
อ่าพี่ชาพี่ชาเชิญชวนคนมาเที่ยวงานต่อเช้าวันสุดท้าย
อ๋อต่อชาวันสุดท้ายครับพบกับไก่ละมัง
ค่ะ
กับข้าวร้อยๆโดยเฉพาะครัวใจอวดสุดยอดครับความร้อย
โอ้
การันตีได้
การันตีได้เลยนะ
ใช่ครับ
ต่อเช้านะต้องมาเจอกันให้ให้ได้เลยนะต้องมาพบกันให้ได้เลยนะพี่น้องจ๋านั่นที่ปีละครั้งนะคะที่งานสมาคมชาวใต้สมุทรปราการเขาจะจัดงานยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็ฟรีคอนเสิร์ต
ครับ ไก่กะละมัง
โอ้ฟรีคอนเสิร์ตไก่กะละมังค่ะต่อเช้าวันสุดท้ายของงานนะ
เออไก่โคมมาภาษาไทยโคม
ไก่ไก่โคมนะคะเตือนนี่ฮะเดี๋ยวไปอยู่คณะเดียวกันนั่นไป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 คณะเดียวกันเลยนะต้นน้ำเชิญยิ้มไง <laughs> ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มแหมมุกเยอะนะคะโอเคเลยนะนี่พี่ๆเขาก็อยู่กันมากมายเลยนะคะนี่ค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน อีกร้านหนึ่งนะคะที่ถ้ามาเที่ยวงานเลยนะคะต้องมาร้านนี้เลยนะคะพี่น้องจ๊ะลูกชอกลูกชอก ลูกชอกนะคะพอแหมไม่เกี่ยวนะคะแหมก็ไม่ชอกลูกเอ่อพอก็ไม่ไม่ชอก แต่ถ้าลูกต้องชอก ลูกต้องชอกขนาดนี้
วีเดียวกิโลเดียว
ค่ะลูกชอกนี่นะคะเนี่ยพันนี้เลยพี่น้องนี่โชว์โชว์โชว์ ลูกชอกนะคะพอแม่ไม่เกี่ยวนะคะไม่ชอกแต่ถ้าลูกต้องชอกนะคะลูกชอกกัน <laughs> ว้า
ขอนำเสนอขอนำเสนอ
นำเสนอแล้วเอา
เพิ่งต้มใหม่ๆกับลูกชกลอยแก้วครับเพิ่งทำใหม่ๆครับ
เอาพรีเซนต์ทีพรีเซนต์ทีเอา ทำไมไหม
น่ากินไหมครับนี่ในในหม้อครับในหม้อในหม้อ
โอ้นี่ลูกชอกเออเอาโชว์ลูกชอกที่โชว์โชว์
อ่าครับดีเจต้นน้ำนะครับ
ค่ะเอาว่าพี่ตาสวัสดีค่ะ
อ่าน่ากินไหมครับเพิ่งทำสดไหมนะครับ
เดี๋ยวเข้าไปในช่อง ยูทูบนะ
มาชวนอุดหนุนด้วยนะครับต่อเจ้า
ช่อง ยูทูบน้องไปแช่ตัวเดียว
ต่อเจ้ามีแท่งต้มนะครับต่อเจ้าแท่งต้ม
อ่าแต่งต้ม
อ่าแท่งต้มต่อเจ้ามาช่วยกันอุดหนุนอาหารบ้านเรา
โอเคเลย โอเคเลยจ้า
ขอบคุณมากครับดีเจต้นน้ำ
จ้าจ้าค่ะโฆษณาส่งลอยเออเออเอ
อ่าอ่ายาลังกา
ออย่าลังก้าเลยนะโอเคจ้านะคะก็อย่าลืมนะคะแวะมาที่งานแวะมาที่งานกันแล้วนะคะแวะมาซื้อมากินลูกชกลอยๆกันนะคะพี่น้องจ้านี่
นั่นเลย ขอบคุณครับ ไหนมีต้ม
ต้นกำเนิดนี่มันอยู่แค่ไหนนี่ลูกชกนี่
อ่าปังห้ากับนครศรีธรรมราช
อยู่ตรงไหน อยู่พังห้าพังห้ากันนครศรีธรรมราชนะคะพังห้านะ
มัน คือถ้าถ้านครศรี
พังห้า เออ นี่นี่นี่เตรียมเตรียมใส่ถุงเลยนะจะแท้มาดีเจนะ <laughs> ทันที
นครศรีเม็ดจะข้าวๆแต่ว่าถ้าทางพังงา
จ้า พังห้า
จะออกสีชมพูเรื่อยๆครับผมสังเกตง่ายๆครับ
นั่นไงนะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะโอ
กับลูกยกส้องจังหวัดนี้สังเกตง่ายๆครับ
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้าน่ารักมากโอเคนะคะ
ขอบคุณมาก
กาฝากกันไปด้วยนะคะนี่ค่ะลูกชอกก้าพี่น้องจ้าฝากกันไปด้วยนะคะลูกชอกก้า โอเคมากินได้นะคะที่
มาอุดหนุนกันนะครับ
งานสมาคมชาวใต้สมุทรปราการวันที่เก้าวันสุดท้ายของงานนะคะมากันให้ได้นะคะฝากกันไว้ด้วยนะคะช่อง สีฟ้าสีแดงแล้วก็สีดำนะคะทุกแอปพลิเคชันเลยดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะช่องนี้มีแต่ของอร่อยเฮ้เอาไม่ใช่ไม่ใช่ ช่วงนี้ช่วงนี้มีแต่ความฮาอืมนะคะแล้วก็ฝากด้วยนะคะ ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะทุกแอปพลิเคชันเลยเราจะมีทั้งสาระและความบันเทิงมากมายที่ช่องของเราให้คุณได้ชมกันนะอย่าลืมกระทืบไลค์กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมค่ะกดไลค์กดติดตามกันไปเรื่อยๆเลยที่ช่องของเราดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มทุกแอปพลิเคชันแล้วเจอกันนะคะคุณผู้ชมคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนอะไรยังไงก็เจอกันนะคะเรามาเด้งกันนะคะโอเคนะรักนะจุ๊บจุ๊บจูบุยจูบุยเจอกันค่ะดีค่ะ